ส่วนทางด้านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ก็ได้ลงพื้นที่เยี่ยมพบปะพูดคุยให้กำลังใจคุณยายอายุ แปดสิบสี่ ปีค่ะ ซึ่งคุณยายเนี่ยไม่มีรายได้นะคะ มีแค่เบี้ยยังชีพ แปดร้อย บาทเท่านั้น พร้อมกับได้มอบถุงยังชีพของกองทัพบก และเงินให้กับคุณยายอีกจำนวนหนึ่งด้วยค่ะ จากกรณีที่มีการแชร์เรื่องราวของคุณยายแถมสินใหม่อายุ แปดสิบสี่ ปี ซึ่งคุณยายอยู่ที่บ้านเลขที่ ห้าสิบเจ็ด หมู่ที่ หก ตำบลบ้านใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา โดยคุณยายก็มีลูกชายคนโตค่ะ ซึ่งเป็นเสาหลักของครอบครัวถูกรถชนเสียชีวิตแล้ว ทำให้คุณยายต้องออกจากบ้านแล้วก็มาเช่าบ้านอยู่กับลูกชายคนเล็กอายุ ห้าสิบเก้า ปี ซึ่งลูกชายคนเล็กก็มีอา เอ่อ อาชีพรับจ้างทั่วไป คุณยายเองก็รับจ้างทั่วไปนะคะแรกๆคุณยายแถมก็พอที่จะมีงานรับจ้างอยู่บ้างค่ะ แต่ต่อมาช่วงหลังๆเนี่ยคุณยายแก่ตัวลงจึงไม่มีใครจ้าง ก็ต้องไปเก็บผักขายได้บ้างนิดหน่อย แต่ก็เดินทางไกลไม่ได้ ก็เลยต้องอาศัยเบี้ยยังชีพของทางหน่วยงานราชการ แปดร้อย บาท แต่ แปดร้อย บาทเนี่ยก็ไม่พอใช้ต่อเดือนค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก็ได้มีหลายหน่วยงานค่ะทั้งส่วนราชการและประชาชนที่ทราบข่าวก็มาให้การช่วยเหลือคุณยายไปแล้วในเบื้องต้นทั้งสิ่งของและเงินบริจาคอีกจำนวนหนึ่งที่บริจาคเป็นชื่อคุณยายนะคะและทำการปิดบัญชีไปแล้วนั้นในส่วนกรณีของทางกองทัพภาคที่สองค่ะก็ได้ให้ความสนใจและสั่งการให้พลตรีเกียรติศักดิ์วิเวกผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด เข้าตรวจสอบข้อเท็จจริงและลงพื้นที่เยี่ยมพบปะพูดคุยและให้กำลังใจคุณยายและลูกชายพร้อมกับได้มอบถุงยังชีพของกองทัพบกพร้อมด้วยน้ำดื่มและเงินอีกจำนวนหนึ่งค่ะเพื่อเอาไว้ใช้จ่ายในครัวเรือนเป็นการเบื้องต้นค่ะ
สนับสนุนโดย ยาสีฟันพระจันทร์ยิ้ม